ครับในคลิปต่อมานี่นะครับ ผมชิดสมัยไทยนะครับ จะมาแนะนำ เตียงคู่นะครับ อันนี้เตียงคู่ เตียงแยกเป็นเตียงคู่นะครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าของโรงแรมแห่งนี้นะครับ มาเป็นเจ้าหน้าที่เปิดประตูให้เราในวันนี้นะครับ เราเข้าไปชมด้านใน นะครับผม ครับ โอ้เตียงสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นเตียงคู่นะครับ เหมาะสำหรับที่จะมาพัก นะครับ ไม่แพงครับราคาคุยกับทาง ผู้บริหารที่นี่ได้นะครับ บรรยากาศโดยรวมก็คล้ายๆกันนะครับผม ในส่วนของทีวีนะครับ ก็จะมีเคเบิลต่างๆนะครับ เราไปดูห้องน้ำกันนะครับ ผมมา ครับในส่วนนี้ก็จะไม่ต่างกันมากนะครับ จะไม่ต่างกันมาก ครับ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นเช่นเดิมนะครับ ครับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็มีไว้ให้อย่างครบครันเลยทีเดียว ครับ ในส่วนของประตูด้านหลัง เช่นกันครับ ครับซึ่งเตียงนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียว นะครับ
เหลือสามห้องนะ เหลือสามห้อง ห้องห้า
นี่ก็จะเป็น บรรยากาศโดยรวมของแม่ฮ่องสอนโฮเทลนะครับ ยังไงแล้วคลิปนี้ พบกับผมได้ใหม่ ในที่พัก ที่ต่อๆไปนะครับอีกหลายๆแห่งนะครับ ยังไงแล้วติดตามผลงานของพวกเราได้ครับ จากผมชิดสมัยไทยวันนี้ผมจะต้องลาท่านไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ